สาธุ ใจยก นิทานมีใน ใบลาน พระบาลี ยังมีผัวเมีย ผู้หนึ่งนา เขาได้กันมา ตั้งหลายปีทั้งรัก ทั้งใคร ไม่ได้นี้แต่เคยว่ามี ไม่เคยจะมี เอาลูกสักคนเนี่ยแกเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองแกมีข้าวมีของมากมายเรือล้น ว่าแก ชราตายายสองคนเนี่ยแกเกลียดคนจน ไม่เคยเลี้ยวแล
อยากได้ของวัด นะ อยากได้ของวัดมาเป็นของบ้านเอเรื่องบนทานแกไม่แย่แส ขอทานเข้าบ้านแกไล่ไม่แลกันนี้ก็แท้แท้แกไล่นับไปเลยหมูมากาไก่มิดเลี้ยงนี้บ้านพระเนนเดินผ่านแกทำนิ่งเฉยไม่เคยตักบาตรสักวิวันเลยแกทำเฉยเมยเพราะกลัวหมดเงิน
ฝ่ายข้างยายมีใจ กุศลนี่ผัวของตน
เป็นไง
นาสันละเสือนนี่ไปทำบุญใจดีเหลือเกินแกเก็บเงินแบ่งทรัพย์ทำบุญ ตั้งโบสถ์วิหารไม่ว่าอะไรนะเพราะแกมีใจ เอาเกลือนูนเข้าไป
เห็นกับตาเลยเนาะ
ข้างตา
เออ
เมียหายไปทั้งวัน
เป็นไงเป็นงั้น
แกคิดไว้วันกลัวเมียนอกใจ เฝ้าจ้องมองดู หลายวันมา เมียนั้นนาจะมีผัวใหม่
โอ้
ทุกวันเวลาก็แกก็นั่ง
หึงเมียแล้วเออ
กลุ้มใจ
เป็นไง
นะพ่อเมียเราหาย ทั้งวันเล
จะเอาเงินทองสิ่งของมากมายเมื่อเมียหลับไหล
ย
เหมือนหนึ่งว่ากลัวเมียนอกใจติดหลายเวลาเงินทองนั้นนาหลายหมื่นหลายพัน เห็นเมียนอนหลับเอ้ย เห็นเมียนอนหลับนะแกขยับเดินย่องเอาเงินเอาทองมาฉับพลันเอามาฝังไว้ตรงหัวสัมภาระตั้งแต่วันนั้นไม่ไปไหนเล
เแกเฝ้าเงินทอง
ย
ของแกไว้จิตใจจดจ้องหัวทองของเจ้า ก็นี่เอ้ยข้าวปลาอาหารแกไม่ทานท่านเลยกำเข่ามาเกยโลกลบกวนรบกวนร่างกาย
เป็นไง
ที่ตอนแก เวรกรรมแท้แท้ นะท่านเอ๋ยท่านคิดที่ทวนเอาตรวจบัญชี ก็ทบทวนคิดดูทวน จึงทายเท พอการทำบุญ
เป็นไง
ก็ทอดทิ้งไม่ทำเสียจริงๆจิตหันเห ถึงข้าวตายเอากิเลสเจ้านี่ ไอ้หมอนั่นนา
ฝ่ายยม บาลนับนานา งังเอ้ยนังงังเอ้ยนังงังเอ้ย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 เออเอ้ยฝ่ายยมนับบาลท่านอ่านลายเธอตอนนี้ด้านเดอแม่ทำทั่วท้าสั่งให้จองดำนำเอาตัวมาพิจารณาตัดสินคนดี โยบมาไม่นานตานั้นล้มป่วยกุศลมีช่วยการป่วยครั้งนี้เฝ้าหัวสะพาน ทุกวันวีเจ็บหนักเต็มที่ เลยมรณะ
วิญญาณเป็นห่วงทั้งเงินทองนะชีวิตลอยร่อง วิญญาณตาเมื่อเมียทำบุญ ในเจ็ดวันนะวิญญาณตานั้นเกิดใหม่ทันทีเกิดเป็นจอ ปลังเท เกิดเป็นจอง ว่าลังเค
เป็นสัตว์เดรัจฉาน
เฝ้าหัวสะพานเพราะว่าบุญทานนะไม่ทำสักที จึงกำเนิดเนเป็นกลมพีอ้วงเงินทองนี้เฝ้าหัวสะพานเป็นจระเข้ ไม่มีลิ้นจะขบ
เป็นจระเข้แล้ว
จะกินนะในเรื่องอาหารกินแต่ก้อนดิน แล้วกบดานเพราะว่าบุญทานเขาไม่ทำมาเสียเล
โยบมาวันหนึ่ง
ย
โ โยกมาวันหนึ่งใกล้เดือนสิบสองน้ำสายไหลนองยายหลับหัวค่ำจึงเข้าฝันเมียโอ้แม่งามคำน้องจงฟังคำผัวจำบรรยายพี่มีเงินทองในข้าวของอยู่หัวเนื้อเสื้อผ้าเมียช่วยจัดการให้ผัวได้ไหม ช่วยทอดกันทีเถิดนะท่านยายเงินทองมากมายยายช่วยจัดการ
เงินทองมากมายยายช่วยจัดการแต่พอใกล้ลุง สะดุ้งตื่นยายยิ้มละลื่น เราคงปานวิญญาณของตา มาหาเรานะให้ทอดกฐิน ให้ตาที่ ยืนยืนลงที่หัวสะพานเรื่องความฝันจำได้ทวนทีพบเงินทองไก่กองมากมีชวนน้องพี่ไปซื้อผ้าไตรจะทอดกฐิน
ตั้งใจจะไปทอดกฐิน
ให้คุณตาเพื่อนบ้านนาพี่น้องทั้งหลายช่วยตกแต่ง เอาหัวเรือให้งามวิไล แล้วเคลื่อนย้าย ลงนาวา
ฝ่ายจระเข้ก็แสนดีใจยกหัวขึ้นไหว อนุโมทนา ว่ายน้ำเรือไปนั้นดีใจหนักหนาบุญเก่าของตานั้นก็ไม่มีจวนจะถึงวัดอนาถใจใจว่ายน้ำน้ำไม่ไหวแล้วเจ้ากรมพี่เห็นตา ต้องตายลงวายเป็นผีบอกเมียช่วยทีแล้วเกยหัดสา
ช่วยวาดรูปให้งามผ่อง
ย
ช่วยวาดรูปให้งามผ่องสี
ช่วยพี่หน่อยแล้ว พี่คงไม่มีแรงแล้ว
สั่งกุมพีง ก็ขาดใจ บุญฉันมันน้อยต้องลากายว่าฝ่ายข้างยายหยุดเรือจับมาพันช่วยวาดรูปมาเจาะละเค ให้สวยเท ติดเรือตั้งงาน
วาดให้พี่หน่อยแล้ว
ฝ่ายมัดชาเป็นบริวารวาดไปพร้อมกัน กับกุมภา
แต่พอถึงวัด แต่พอถึงวัดยายทอดกันเทียนนานีสองทั้งเส้นไปถึงท่านตาวิญญาณเกิดใหม่ เป็นดาวบนฟ้าจระเข้สง่าเป็นดาววิไล
มีลายนะเป็นดาวจระเข้ จุนเวหา ส่วนบุญนั้นนาให้ทำให้ได้อานิสงส์ทอดกฐินดังลูกพระบรรยายโยมจำไว้เสียให้นี่นี่เอาเกิดมาทั้งที
เป็นไง
ทำดีกันให้ได้
เออ
ได้โยมจะสร้างวัดสร้างวา
จำเอาไว้
กันนกเขาไว้สร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์นับว่าบุญนี้
ครับ
ไม่เสื่อมสายจะดูให้ดีก็ดูพระเวสสันดร
หนอ เป็นไงครับ
ท่านทำบุญ กันมาก่อนคำโลกหนาวร้อนถึงสักนกคาไล
เออ นะครับถ้าเด็กเคมีเหมือนมาเป็นพระเขาว่า เรากราบไหว้ บุญแท้แน่นะให้พ้นจากอัมบายจะดูอย่างไรนะเทนเด็กเลี้ยงโค
เด็กเลี้ยงโคไต่ตองมโน ให้สุขโข
ใช่
จริงๆโยมจากตองอาตมา
เออ เป็นไง
ได้บรรยายเรื่องทอดกฐิน นั่นเป็นบุญใหญ่ นับว่าโยมหญิงโยมชาย
เป็นไงครับ
ที่ได้มารวม ในการ
สาธุ